ก่อนจะรับชมกันก็ฝากกด ติดตามนะครับ ที่มุมขวาด้านล่างของคลิปนะครับ และกดไลค์และกดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เริ่มที่องค์แรกเลยนะครับ เป็นสมเด็จโตวัดระฆังนะครับ เนื้อเก่าสวยเลยนะครับ
นี่ครับ เนื้อสวยงามครับ ฉ่ำๆ
สมเด็จโตวัดระฆังนะครับ เนื้อเก่าสวย เปิดแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ เปิดแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจปิดพระเครื่องนะครับ สามารถปิดได้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง หรือแอดไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปได้เลยนะครับ
มาส่องดูครับ นี่ครับ
สวยครับ
เนื้อสวยครับ พิมพ์คมชัดครับ
เปิดแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ สมเด็จโตวัดระฆังครับ
พิมพ์ดีครับ องค์นี้ สวยงาม เนื้อหาดีครับ มวลสาร
ลูกค้าท่านใดสนใจปิดนะครับ เรามีค่าจัดส่งแบบเหมาๆนะครับ ห้าสิบบาทนะครับ
มาชมด้านข้างครับ นี่ครับ
สวยๆเลยนะครับ เปิดแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ
มีด้านหลังครับ จะมีเม็ดมวลสารนะครับ เนื้อหาเก่าๆครับ
เปิดแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ สมเด็จโตวัดระฆังครับ
ครับ ชมองค์ต่อไปครับ
องค์ต่อไปนะครับ เป็นพระนางพญาครับ พิมพ์เข่าตรงนะครับ กุวัดนางพญาพิษณุโลกครับ
นี่ครับ พิมพ์เข่าตรงกรุวัดนางพญาครับ มีด้านข้างครับ มีรอยตอกตัดครับ มีด้านหลังนะ องค์นี้สมบูรณ์มากครับ เนื้อหาดีมาก พิมพ์คมชัดครับ เดี๋ยวเรามาชม กันจะชัดกว่านี้นะ นี่ครับ
พระนางพญานะครับ พิมพ์เข่าตรงนะครับ เปิดแบ่งปันที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ
เม็ดแร่สวยงามครับองค์นี้
เปิดแบ่งปันที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ
ครับมีคราบกรุ พิมพ์ดีครับองค์นี้ เส้นสายชัดเจนหมดครับ ส่องเพลินเลยครับองค์นี้
สวยครับ เปิดแบ่งปันที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ พระนางพญาพิมพ์เข่าตรง
นี่ครับ ด้านข้างครับ ราคาแบ่งปันครับองค์นี้
หนึ่งพัน บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจปิดพระเครื่องนะครับ สามารถปิดได้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง หรือแอดไลน์ ไอ ดี ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ
สวยงามครับองค์นี้
สวยครับ
ครับองค์ต่อไปครับผม
องค์ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีศูนย์ห้านะครับ เตารีดเล็กครับ หรืออาปาเช่ครับ สวยๆเลยนะครับ
มีคราบขี้เบ้าดินไทยอยู่นะครับ ด้านข้างรอยตะไบหยาบ
องค์นี้เปิดราคาแบ่งปันที่ แปดร้อย บาทนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ อาปาเช่นะครับ แปดร้อย บาทนะครับ
เรามาส่องกันดูครับ
สวยคม
นี่ครับ ครับเนื้อหาดีมากครับ นี่ครับคราบดินไทย เนื้อทองแดงนะครับ เก่าๆเลยครับ
เปิดราคาแบ่งปันที่ แปดร้อย บาทนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ อาปาเช่ครับ
นี่ครับ บัวคมๆครับ ด้านข้างครับ
เพื่อนๆพี่ๆรับชมกันแล้วนะครับ ฝากกดติดตามที่ปุ่มติดตามด้านมุมหลา ด้านมุมล่างของคลิปด้านขวาได้เลยนะครับ
นี่ครับเนื้อด้านหลังครับผิวเดิมๆครับ
สวยครับ
นี่ก้นครับผม สวยงามครับ สนใจปิดได้เลยครับ
สวยครับ
หลวงปู่ทวดอาปาเช่ครับ ปีศูนย์ห้าครับ วัดช้างให้
แบ่งปันแปดร้อยบาทนะครับ
ครับ ชมองค์ต่อไปครับ
องค์ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะครับ วัดกำแพงนะครับ
ครับ เห
รุ่นหนึ่งเป็นหล่อโบราณใช่ไหม
รียญ เหรียญหล่อโบราณครับผม หล่อพิมพ์ประกบ ดูด้านข้าง จะมีรอยประกบอยู่ครับ เป็นตะเข็บประกบข้าง นี่ด้านหลัง หล่อโบราณครับองค์นี้ เนื้อหาดีครับ เรามาชมนะครับ
เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับ วัดกำแพงรุ่นหนึ่งนะครับ เปิดแบ่งปันที่ สองพัน บาทครับ เปิดแบ่งปันที่ สองพัน บาทนะครับ
เนื้อหาเก่ามากครับตรงนี้สวยงามมากครับ
เปิดราคาแบ่งปันที่ สองพัน บาทนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับ
ครับนี่ อยู่ด้านข้างครับผม นี่ครับ ด้านหลังครับ
ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เรามีค่าส่งแบบเหมาๆนะครับ ห้าสิบบาทนะครับ จะปิดกี่องค์ก็ได้จาก อี พี ไหนก็ได้นะครับ
สวยมากครับองค์นี้ สนใจปิดได้นะครับ ราคา สองพัน บาทครับ
สองพัน บาทครับ
หลวงพ่อไป วัดกำแพงครับ
สวยครับ
เหรียญหล่อ โบราณครับ ตะไบ
รอยตะไบ
ครับ โอเคครับ องค์ต่อไปครับ
องค์ต่อไปรายการที่ห้านะครับ เป็นพระท่ากระดานนะครับ เนื้อชินสนิมแดงครับ กรุศรีสวัสดิ์นะครับ
พระเนื้อชินครับ สนิมแดงเนื้อเก่าๆครับองค์นี้
เปิดแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ
มีคราบกุคราบไขลนะครับ มาชมกันครับ ชัดๆครับ
เปิดราคาแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ
องค์นี้สวยเดิมครับ เนื้อหาดีครับ
ลูกค้าท่านใดสนใจปิดพระเครื่องสามารถปิดได้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง หรือแอดไลน์ ไอ ดี นะครับ ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ
ชมด้านหลังครับ เนื้อหาเก่าดีครับองค์นี้ สนใจปิดได้ครับ ราคาปิดเจ็ดร้อยบาทครับ
เจ็ดร้อยบาทนะครับ
พระท่ากระดานครับ เนื้อชินสนิมแดงครับ สวยงามครับ สมบูรณ์ด้วยครับองค์นี้
เจ็ดร้อยบาทนะครับ
โอเคครับ องค์ต่อไปเลยครับ
องค์ต่อไปเป็นเหรียญเจ้าคุณนอนะครับ สังคติใหญ่นะครับ ตอหางยาวปีหนึ่งสามนะครับ เป็นเนื้อทองแดงครับ เป็นพระนักกล้ามครับ สวยคมนะครับ
เหรียญนักกล้ามครับ เจ้าคุณนอ ธรรมวิตโกครับ
เปิดแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทครับ เปิดแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทนะครับ เหรียญเจ้าคุณนอครับ
มาชมครับ หน้าตาคมชัดครับ ผิวเหรียญเรียบตึงนะฮะ สวยงามครับ เนื้อหาเนื้อหาดีครับ
มือนับแบงค์ด้วย
ผิวเดิมๆครับตรงนี้ นี่ครับ ธรรมวิตโก ขอบเหรียญครับ เป็นเหรียญ เหรียญปั๊มครับ ปั๊มตัดครับตรงนี้ จะมีรอยดึงขาดช่วงท้ายนะ
สวยนะครับ เปิดแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทนะครับ
ด้านหลังจะเป็นยันน้ำเต้านะครับ ยันของเจ้าคุณนอท่านครับ ยันน้ำเต้า มาดูหู นี่ครับ นี่ครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งๆเลยครับ คมชัดครับ
เปิดแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทนะครับ เหรียญเจ้าคุณนอนะครับ
ครับ เจ้าคุณนอ สนใจปิดได้เลยครับ
รายการ ครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญพระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับ รุ่นชนะมารครับ ของวัดของวัดพระปฐมเจดีย์นะครับ ปีสองเจ็ดนะครับ เป็นเหรียญวัด วัดพระปฐมเจดีย์ รุ่นชนะมาร
นครปฐม
ปีสองเจ็ดนะครับ อันนี้เปิดแบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับ เปิดแบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับ
ครับเรามาส่องดูครับ เหรียญทองแดง ลมดำ เหรียญคมๆครับ
เปิดแบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับ
ผิวเดิมๆเลยตรงนี้ มาชมด้านข้างครับ ครับผิวเดิมๆ ด้านหลังครับ คมชัดครับ
พระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับ รุ่นชนะพานปีสองเจ็ดนะครับ วัดพระปฐมเจดีย์ครับ
เปิด เปิดแบ่งปันเท่าไหร่ครับองค์นี้
สามร้อยบาทครับ
ครับสามร้อยบาทครับ เหรียญสวยๆเลยครับ
เรามีค่าจัดส่งแบบเหมาๆ ห้าสิบบาทนะครับ จะกี่องค์ก็ได้นะครับ ก็วันนี้ก็มี พระมานำเสนอ อี พี ที่หก เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก่อนจะจากกันไปก็ฝากกดแชร์นะครับ กดไลค์และกดติดตามนะครับ ที่มุมขวาด้านคลิปด้านล่างได้นะครับ ก็ขอให้ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ
สวัสดีครับ